แดดร้อนมากๆเลย
มีสาราอยู่พักด้วย
เราจะไปให้อาหารที่มินิซูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสมัต
ตอนนี้เราอยู่สวน
สวนอะไร
สวนดอกไม้เดี๋ยวพาไปให้กระต่ายโอเค
อยู่ที่สวนสาธารณะนี่คือต้นดอกทานตะวันแต่ว่ายังไม่มีดอกนะ แต่ว่าสวยมากเลยเนี่ยยังไม่มีดอกทางนี้เราไปทางนี้กันเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันใช่ไหม
กระต่ายไม้จัน้
โอ กระต่ายหมายจันทร์แล้วนี่อะไร ป้ายอะไรมั่งเนี่ยจากใจพี่หลวงหัวใจมักง่ายจากใจพี่ธนันฝันฝันดอกไม้โอ้โหดอกไม้เยอะแยะเลยเด็กๆเข้าไปเร็ว เข้าไปถ่าย อยู่กันที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะคะ เขาจัดสวนใหม่
เปลี่ยนไปให้อาหารปลาแล้วก็มาให้อาหาร
โอ้ยน้องสมุนทำไมหรอ
ตอน
โอ้ตอนนี้เรามาหลบกันที่ไหนเราอยู่ในป่าเราหลงมานี่นี่บ้านของใครนะ
สางอ่ะ
แต่ระวังนะเจ้าหมาป่าจะมากินพวกเราเราจะต้อง
นั่นไงมีประตูอยู่
อ๋อมีประตูอยู่
ประตูงับมือ
เราออกทางนี้กันดีกว่าเราออกทางหลังกันดีกว่าถ้าเราออกทางนี้เดี๋ยวกลัว เจ้าหมาป่ามานะสมาร์ทไปทางนี้กันดีกว่าเอาสมุดไปทางนั้นแหละไปเร็ว ออกได้ไหมทางนั้นอ่ะออกไม่ได้เหรอออกทางเดิมดีกว่าเราสมุดมาเร็ว มาออกทางเดิมกันดีกว่า อืมสวยมากเลยเราหลงป่าอยู่ที่ไหนเนี่ยเด็กๆได้เลย
บ้านหนังตะลุง
ฮ่าบ้านหนังตะลุงเหรอ นี่อะไรน้องหมุดไปจับอะไรนี่กวางเหรอ โอ้กวาง
ว่ามีนะที่
นี่ประตูเราจะไปไหนเนี่ยประตู อนาคตหรือเปล่าเราข้ามไปสิ โอ้ยตอนนี้เรามาอยู่อีกโลกนึงแล้วเหรอเนี่ย ฮะเราเรามาอยู่ที่ไหนเรามาอยู่โลกไหนแล้วเนี่ยฮะสมาร์ท มาดูต้นไม้สิ
ตอนนี้เราถึงสวนสัตว์แล้ว
อ๋อตอนนี้เราจะมาถึงสวนสัตว์แล้วใช่ไหม
เราข้ามประตูแล้ว
เอาไปไปไปเรารีบไปสวนสัตว์กันดีกว่า ระวังรถนะเดี๋ยวต้องรอรถก่อนนะสมุดรอมาม่าก่อนนะ ไก่อบโอ่งเหรอ ไม่ใช่ น้องสมุดรอมาม่าก่อนนะครับ รอมาม่าห้ามข้ามไปก่อนนะรถมาทันทีเลยนะครับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนพาเด็กๆข้ามถนนกันก่อน
ตอนนี้ประตู
มาถึงเรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยมินิซู ตอนนี้เรามาอยู่มินิซูกันแล้ว
วันวันนี้เราจะจะมา ให้ให้อาหารกระต่ายให้อาหารแกะ อาหารแกะ ไหนอ่ะ นี่ อาหารยืมดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปซื้อก่อนครับลูก
เราจะมาไปทางขวาไปให้อาหารกระต่าย
ไปเลยเข้าไป กระต่ายอยู่ไหน ทางนี้ใช่ไหมลูกกระต่าย
ไปทางนี้อ่ะ
นี่กระต่ายอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ทางนี้ ทางนี้ก็ได้เหมือนกันนี่
อ๋อเหรอ
ได้ไหม
ให้ให้กระต่ายให้กระต่ายให้
เข้าทางนี้ดีกว่าไหมอะลูก
ดี
นี่มาเร็วเข้ามา
เข้าไปในนี้ไป
เอาสมาร์ทเข้าไปเลยลูกนี่กระต่ายตัวนี้ก็ได้นี่ลูกนี่ นั่นตัวนั้น
แอนโล แอนโล
เอาน้องสมุนให้มั่ง
ทำงานอยู่
นี่ อันนี้ก่อนมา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 
อืม อืม
กินดิ
มาอย่าไปขู่ว่าเขาสิเขาอิ่มอยู่หรือเปล่า อืม จะมาให้อาหารกระต่ายอย่าไปทำเขารังแกเขาไม่เอา เอาหมุดไปให้ตัวนู้นมั่งไป อืม เอาเข้าไปข้างในก็ยังมีอีกสมุดเข้าไปนู้นตัวนู้นมาแล้วนู้นไปให้ตัวนู้นไป เอาเอาอืม อ่าน้ำหมุดนั่ง เอาสมุดให้เร็วสมุดให้ เอาสมุดไม่ให้ล่ะหมุด เอาสมุดให้ตัวไหน อืมอืม
มีสีดำด้วย
อืม
มีสีดำด้วย
อืม
ไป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 ดู
เอาสมุดนั่งนั่งให้เขากินไงอืม
อ่ะบาติไป
อืม กระต่าย อืมสมุดให้อาหารกระต่ายเอาหมุดนั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เขากิน
นั่งลงแล้ว
อืม อ่ะสมาร์ทอย่าเสียงดังสิ มาร์ทอย่าเสียงดังสิ อย่าเสียงดังสิอย่าเสียงดัง มาร์ทพูดดีๆสิมาร์ทไม่น่ารักเลยแบบนี้ ไม่เอา
นี่หน่อย
เราต้องพูดกับสัตว์ให้ดีเหมือนกันเข้าใจไหมลูก เออพูดกับสัตว์ให้ไพเราะหน่อยสิ
แล้ว
อืม
ด้วยดี
อืม
ขนกระต่ายนุ่มจังเลย
อืม
ไปกัดปลาทำไมอ่ะ
อืม
นั่ง
อืม อืมป้อนเขาป้อนเขา
อ่า
มีมีนกด้วย
ถือรังแกสัตว์
ใช่มันแกสัตว์ อืม
นี่หน่อยดิ เอาใส่กิน
อืม
กระต่าย
อ่ะพี่สมาร์ทให้เลยตัวนี้ทำไมอ่ะตัวนี้ไม่ยอมมากินเลย อืมกินแล้วกินแล้ว
นกกิน
เอาไปให้เอาไปให้เต่ามั่ง
ไหนเต่าอ่ะ ไหนเต่าอ่ะ
สมุดป้อนช้างไงสมุดเขาจะกินแล้วก็หิวแล้วน้องสมุดป้อนช้า อืมป้อนให้เร็วๆหน่อยฉันหิวมากเลยฉันหิวมากเลยสมาร์ท สมุดฉันก็หิวเหมือนกันป้อนฉันเร็วๆหน่อย
แมงมุมฉัน กระต่ายของมาแมงมุมฉัน
อืม
มานี่
อ้าวสมุดเร็วๆป้อนฉันเร็วๆหน่อยฉันหิว
แมงมุมฉันอีกแล้ว
แต่ไม้ก็ ถือสูงๆแล้วเออถือสูงๆ
เอาผักไปฉันไม่ได้กินผักมาหลายวันแล้วเนี่ย
แต่ไม้ก็ถือสูงๆหน่อยสิลูก น้องสมุดก็ให้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลินเลย
มาให้กระต่ายด้วย
มาร์ทไปดูเดินดูด้วยก็เหยียบเขาทำไมหรอ
โมแมว
หมดแล้วก็พอแล้วลูกมาเอาฝาปิดนะฝาปิดหรือยังลูก ปิดฝาเลย
หมดแล้ว
แบบแล้วก็มัดก็ออกไปเลย
นี่แค่นี้
เขาให้ตั้งข้างในเหรอ เขาให้ตั้งข้างในเหรอเขาไปตั้งคืนข้างนอกไม่ใช่เหรอมัดเก็บเลย เขาไปคืนข้างนอกดิ น้องมีนกด้วยน้องมัดน้องมีนกด้วย
อยากให้อาหาร
มีนกด้วยนกเขาไม่กินอาหารนั้นมันจับได้
อยากให้
อ๋อเขามีอาหารนกเลยแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อมา
อยากซื้ออีกครั้งนึงอ่ะ
ไปดูเต่าก็ดูนั่นกับแพะดีกว่าปะ
ไม่ให้อาหารแพะเถอะ
ออกไปเลย เอาไปไปไป แพะหมด หมุดอย่าไปนะเดี๋ยวมันกัดนะเออมาแล้วมาแล้วหมุดอ่ากัดหมุดแน่อ่ากัดหมุดแน่เดี๋ยว โอ้ยตัวนี้จะมาหาสมุดแล้ว มาเร็วมาดูแกะแพะ มาดูแกะมาดูแพะ
อยากดูแกะมากอ่ะ
เนี่ยก็ดูไงนี่แกะ หมุดอย่าเอามือไปแย่นะเต่ากัดนะ น้องสมุดไปดูเต่าแล้วน้องหมุด เต่าเอ้ยเต่าระวังนะเอามือไปแย่ไม่ได้มันกัดเลยนะเต่านะเออไม่ได้ไม่ได้น้อง เต่าไม่ได้นะมันกัดเลยนะไม่ได้เราไม่มีอาหารให้เขาเดี๋ยวเขากัดนะ อืมไม่ได้นะน้องสมุดนะ
หมาย
กัดนะ
หมาอ่ะ
อืม เต่าตัวใหญ่
น่าจะให้ให้อาห แค่ทำไมมันงู
ใช่ เต่าตัวใหญ่เลยนี่น้องหมุดดูดิ อย่าไปจับมันนะมันกัดให้นะมันนิ้วขาดเลยนะ
นี่
เออนี่เขาดูอยู่นะเดี๋ยวมันกัดนิ้วขาดแล้วม้าไม่รู้นะ เต่าแก่แล้วนะ โอ้มีหลายตัวนี่ก็มีอ้าปากอยู่ดูน้องหมุนอ้าปากแล้ว อ้าปากแล้วอ้าปากแล้ว เออเขาอ้าปากโอ้มีหลายตัวจังเลยน้องหมุดเนาะ โอ้ม้ามองไม่เห็นเหมือนก้อนหินเลยโหดูอย่างเงี้ยมาม่าดูเหมือนก้อนหินเลยแหละลูก
มันมีสีขาว
อืมตรงไหนมีอีกลูกเต่าหมดหรือยัง ไม่มีแล้วมาอย่าเอามือไปแหย่ไม่ได้นะเต่า
มานี่หน่อยมานี่
กัดมือขาดเลยนะ
ไปไปดูอันหนึ่งบ้าง
อ๋อตรงนู้นมีเหรอ อ๋อตรงนี้มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเหรอโอ้โหน้องสมุด
ใช่
อ่ะไปน้องหมุดปะ มาอย่าเอามือไปจับไม่ได้นะเพราะว่า อันตรายนะ อืม เออ ไม่ใช่หมูป่านี่หมูอะไรหมูหมูแค่เหรอ อ๋อแต่ก่อนเรามาไม่มีนะหมูเนี่ย
อู อู
ตอนเรามาไม่มีเสีย
อุ้ม อ่า
อืม
เขาเรียกว่าหมูอะไรอ่ะหมู
หมูแค่เปล่าหมูแค่
หมูหมู
หมูอุดอุดเนี่ยลูก
อ่ะตัว
เออเต่าเต่า
แต่ว่าห้ามเอามือมาอยู่
เขากินอาหารอยู่อย่าไปยุ่งเขาเลย
เล็มหัวมั้ย
อืมให้อาหาร
อร่อยไหม
โหหมูแค่แย่งกันกินโอ้โหทะเลาะกันแล้วเนี่ย
หมู อร่อยไหม เล็ม
มาจับให้มาจับดิ มาที่จะไปจับมั่วไม่ได้นะ
เม่นแค่นะคะระวังหน่อย
อย่าอย่าอย่า
เม่นมันแหลม
โอ้หมุดอย่าเข้าไปหมุดอันนี้แม่นแคะเอออย่าเข้าไปนะแม่นแคะนะ
แม่น
เออดูย่าอย่าไปจับห้ามจับเดินแม่นแคะ แม่นแคะเดี๋ยวไปจับหนามมันแหลมนะทิ่มเข้าเสี้ยนเข้ามือเลยแหละลูก เขาเรียกแม่นแคะ ไม่มีแล้วไปดูตรงนู้นไปล้างมือไปมัดไปให้อาหารไปล้างมือไปลูก เขามีที่สำหรับล้างมือให้ ซื้ออาหารให้สัตว์ด้วยนะเดี๋ยวรอก่อนสมาร์ทรอก่อน
มาเสียงไปให้อันอื่นด้วยนะ
ได้ครับ
อยากไปให้แกะแล้วก็ให้แม่น